ค่ะอร่อย อืม
อ๋อนี่คือสระเด็กโอ้โหฝนตกกันเนี้ย
พอดี ค่ะ ใช่ฝนตก
ครับฝนตกเมื่อเช้าครับ นี่คือสระเด็ก
พยายามไม่ได้ลงเลยค่ะ แดง
พิธีกรจะไปเล่นสระเด็กเหรอ
สะอาดมาก คุณดูสิคะน่าเล่นไหมอ่ะ
อ๋อเขาทำความสะอาดสระแล้ว
น่าเล่นมาก
โอ้โหสระใหญ่ไปถึงนู่นเลย
แต่ที่จริง จะมีเป็นน้ำตกลงมานะคะเรามาช่วงเวลานี้ปิดอยู่ทำความสะอาด
ครับ ยังปิดอยู่ โอ้โหทำความสะอาดซะใสเลยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวพาไปดูสระผู้ใหญ่นี่สระเด็ก
เหมือนอยู่ เหมือนอยู่แกรนด์แคนยอนน่ะเมื่อวานมาตอนน้ำพุทำงานอุ้ยสวยมากเนี่ยไหลเป็นน้ำตกลงมาแล้วก็ลงไปตลอดแบบนี้เลย ดีมากเลย
เล่นน้ำกันสนุกสนานเลย
อืม
โอ้โหดูบันไดทางลง ต้องเดินระวังระวังนะครับถ้าเกิด
ค่ะ
ใคร